สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักไว้กินค่ะ วันนี้เราจะพาเพาะผักแบบง่ายๆกันเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมนี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีนี่เลย อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นผักชีค่ะ อันที่สองก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนเลียวไผ่สองซองนะคะ และก็จะมีผักกวางตุ้งดอกขาวนะคะ ก็จะมีผักกวางตุ้งดอกเขียวเหมือนกัน ในนี้เราก็จะมาเตรียมแปลงเลยนะคะสำหรับแปลงผักในวันนี้นะคะ เราก็เตรียมนี่เลยนะคะ อยู่ข้างอาคารสำนักงานเราค่ะ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะคลุกเคล้าปุ๋ยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเศษฟางข้าวนะคะ ที่เรานำมาเตรียมไว้นะคะ นี่เมื่อเราคลุกเคล้าปุ๋ยเข้ากับดินแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมปลูกกันเลยนะคะ วันนี้เราก็แกะซองกันมาเลยนะคะ นี่เมล็ดพันธุ์ผักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะโปรยเมล็ดพันธุ์ผักลงไปในดินเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะโปรยลงไปเลยค่ะ นี่เราก็จะโปรยลงไปเลยนะคะ เมื่อเราโปรยเมล็ดพันธุ์ผักทั้งหมด 5 ซองนะคะ เราโปรยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นี่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นกระสอบปุ๋ยนะคะ ที่เรานำเตรียมมานี่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ที่ได้จากปุ๋ยจากขี้ควายนะคะค่ะ แล้วก็จะโปรยให้เต็มแปลงเลยนะคะ ค่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นแกลบนะคะสำหรับแกลบเราก็จะนำมาโรยด้านบนเลยนะคะแล้วก็จะโรยแกลบแบบหนาๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ดินของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็โรยลงให้เต็มแปลงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราโรยแกลบเสร็จแล้วนะคะ ด้านบนเราก็จะนำฟางมาวางด้านบนอีกทีนึงนะคะ นี่อันนี้เราก็ใส่เศษของปุ๋ยคอกก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็จะนำเศษฟางข้าวนะคะ มาวางด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือให้ผักของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบป้องกันความแห้งนะคะ คือถ้าเรามีเศษฟางข้าวเนี่ยเขาจะมีความชุ่มชื้นจะทำให้ผักของเราโตเร็วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารดน้ำกันเลยนะ วันแรกนะคะที่เราปลูกนะก็คือเรารดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ฟางข้าวเนี่ยเปียกๆชุ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักของเราโตเร็วค่ะ แล้วก็จะงามเร็วด้วยนะคะ ในระยะนี้นะคะ เราก็จะมารดน้ำทุกวันเลยค่ะ หลังจาก 3 วันผ่านไปค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าผักของเราจะโตแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจาก 3 วันผ่านไป เรามาดูแปลงผักของเราโอ้โห แบบ ขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะ งอกทุกเม็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหแบบ ถี่มากๆเลยนะคะ นี่เขียวเต็มแปลงเลยค่ะ แล้ว ต้นผักนะคะก็จะแบบว่าชอนชัยขึ้นมา เขาจะงอกขึ้นมาแล้วก็เขาจะแบบว่าพยายามโผล่มาจากเศษฟางค่ะ นี่เลย ผักบุ้งของเราก็โตแล้วนะคะ นี่ หลังจาก 7 วันผ่านไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะโตแค่ไหน นี่ค่ะ 7 วันผ่านไปค่ะ โอ้โห เขียวชอุ่มเต็มแปลงเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกผักของเรานะคะ แบบปลูกไว้กินเองแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราก็นำเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ